สวัสดีครับ มาพอกันอีก อี พี หนึ่ง รอบนี้เราจะมาเก็บเบ็ดรอบเช้ากัน กลับมาลองลุ้นนำกันเบิ่งครับว่า สิมีปลาเข้ามากินเบ็ดเฮาบ่ หลังจากที่ เมื่อคืนนี้เฮา ยามรอบสุดท้ายไปประมาณ สองทุ่มนิดๆนะครับ ก็ อันนี้ก็จะมาเป็นรอบเช้าเลยคราวนี้ โอเคครับไปกันเลย ครับเนี่ยมาแต่ไกลเห็นฮอยดินเลยครับหลังนี้แต่ว่าปลาที่ยังอยู่บ่ สังเกตสังเกตฮอยดินครับดินคัก ดินคักดินนี่ นี่คันเบ็ดเอาเห็นบ่ หญ้าเต็มเลย แต่ว่าปลาบ่อยู่แล้วครับ อู้เสียดาย ปลาหลุดไปแล้วฮะ ดินแห้งคักไหมน่าจะตัวใหญ่พอสมควรเลยแบบนี้ เรียบร้อยครับหลุดไปแล้วหนึ่ง หลุดเลย ก็ยังเปียกๆครับน่าจะเพิ่งหลุดไปบ่ทันโดนเลยนี่ ตัวคันเบ็ดยังเปียกอยู่เลย โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังไหม หลังนี้ถือครับ นี่ รอบเช้าครับรอบเช้ามาแล้วหนึ่งหลัง นี่ โอ้โตกับบ่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าหังหังอ้วนเนาะ ตัวน้อยแต่อ้วนนะฮะ แต่ว่าตัวที่หลุดไปนะฮอยดินยังแห้งครับครับ ดินแบบว่าคันเบ็ดเท่านี้ จมลงไปในน้ำเลย โอเคครับผลงานรอบเช้ามาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับจะมีอีกบ่ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน นี่แหละครับหลังนี้ หลังจากที่เฮายามมาหลายหลัง ก็มา เห็นตัวหนึ่งอยู่หลังนี้ เห็นฮอยดินอยู่ แต่ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดซ้ำตัว ก้อนหนานี่นะครับเนี่ย ดวงโตครับ แต้มที่สองมาแล้ว ใส่สวยๆครับบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่เลย สองแต้มนะครับเสาร์นี้ อี พี สามนะครับสองแต้มแล้ว ก็ รอลุ้นกันต่อไปว่าจะมีเพิ่มอีกบ่เพราะว่าตอนนี้เบ็ดเท่ากับเหลืออยู่บ่หลายหลังนะครับ ก็อุ๊ย ผมก็ ยามมาหลายหลังพอสมควรแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมเก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยได้สองตัว แต่ว่ารอบเช้าผมมีตัวใหญ่ครับ พี่นี่ผมมีตัวใหญ่เนาะ คือ อ่ารอบเฮา ยามรอบแรกกับรอบสอง นี่ครับสองแต้มก็พอได้ครับพอได้อยู่ เบ็ดเฮาสี่สิบคันนะครับเหยื่อที่เฮาใส่ก็ยังเป็นตับไก่ เหยื่อตับไก่คือเก่านะครับ โอเคครับผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไป ก็คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ